สวัสดีค่ะ ช่องแม่ตุ๊กมากินนะคะ มื้อนี้แม่ตุ๊กสิพามาทอดหมูยอเด้อค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้เจ้เพิ่นค่ะ กับข้าวเที่ยงจ้ะอาหารง่ายๆค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ หมูยอออกมาจะได้เหลืองงามๆค่อยๆพลิกพลิกบ่อยๆเอาจ้ะ หมูยอจะได้ไม่สุกเกินไปสิบ่ไหม้อะนะจ้ะแม่ตุ๊กก็บ่มีเคล็ดลับหยังดอก ก็คือแบบ ตามที่เจ้าของเฮ็ดเองแหละจ้ะเฮ็ดเฮ็ดดู๋ๆก็เป็นเองอิหยังก็ได้เนาะจ้ะวันนี้ทอดหมูยอ กำลังเหลืองจ้ะหมูยอค่ะเราหั่นบางเกินไป มันก็มันก็จะแบบ เวลากินเนาะมันก็ไม่น่ากินนะ เอาจากแบบ พอดีพอพองามนะคะ แต่ว่าในทางนี้ก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้าเด้อ อันนี้สำหรับแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กว่าเอาตอนใหญ่ๆมันจั่งแนมเบิ่งแล้วมันเป็นตากินนะคะ เนาะอย่าว่ากันเด้อ ตามความรู้สึกไผความรู้สึกมัน คันแม่ตุ๊กเว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้นำจ้าเฮ็ดเองถ่ายเองผู้เดียวพี่น้องยากแหน่เด้อจ้ะกำลังจะสุกแล้ว เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวถ้ามันสุกเดี๋ยวแม่ตุ๊กเอาลงให้เบิ่งใหม่อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ